ห้านาทีก็พอเนาะ
อืม ตรงนี้นี่มันปริออกจากกันเลยทั้งหมด เศษอีหยังแบบ เศษอะไรไม่รู้ครับผม เป็นแข็งๆนะ เศษตะกั่วก็
น่าจะใช่
ผมว่ามันร้อนแล้วมันขยายตัวนะช่างหลงนะ
ใช่
แต่ว่าไอ้ที่ร้อนมัน ไอ้ที่ร้อนมันไม่เสียดสีนะมันไปเสียดสีตัวที่ไม่ร้อนนะ เนี่ยตัวนี้ตัวร้อนกว่าเพื่อนเลย
สงสัยจะได้เปลี่ยนฟิล์มใหม่แล้วนะ
อืม
ฟิล์ม
นี่นี่ตรงนี้คือมันเสียดสีนี่ เราจะต้องมาดูกันว่ามัน เสียดสีได้อย่างไร เอาหินเจียมาขัดออกเลยว่า
<laughs> จะได้จบๆเนาะ
อืม
<laughs>
นี่โดนเยอะช่วงนี้ นี่ช่วงนี้โดนเยอะมากเลย เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้เป็นกับตัวนี้นะพี่รอง เอาถ้ามันเป็นกับตัว เฮ้ย
อืม
ถ้ามันเป็นอื้อ ดูด
อ๋อเหล็กโดดนี่ว่ะ
อืม ถ้ามันเป็นกับตัวนี้ มันต้องเป็นรอยทุกตัว
อืม
ดังนั้นมันก็ต้องเป็นกับตัวนี้
อืม
เพราะว่า มันไม่เป็นรอยทุกตัว
ไม่
มันเบี้ยวบ่ เราต้องหมุนดูอย่างนี้ช่างเลย เราต้องตั้งนิ่งๆแล้วก็หมุนดูว่าตรงไหนมันเบี้ยว นี่นี่ช่างลองดู ต้องมีตัวตั้งแล้วก็หมุนดู
อืม
เบี้ยว
มันก็ซ่อมรถเครื่องนะก็ต้องหมุนล้อ
มันก็เบี้ยวดีนะ
อืม
ดูแล้วเหมือนจะเบี้ยวนะ
แกนโค้ดเปล่า
แกนบางคน อันนี้ร้อนร้อนปุ๊บ มันกระจาย ร้อนปุ๊บมันกระจายความร้อนมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะแดงเห็นไหม
อืม อืม
พอตรงนี้
มันร้อนข้างเดียวได้
ร้อนตรงนี้ก็จะ โก่ง มันโก่ง
มันโก่ง
อืม มันโก่ง มันโก่งมันก็เลยทำให้ ฝั่งนี้อ่ะ นี่ข้างๆเนี่ยโก่งออก
อืม
โก่งออกก็เลยทำให้มาถูตรงนี้
อืม
ถูตรงนี้ ก็เลยทำให้ฝืด อืม งั้นเราจะแก้ปัญหายังไงเราต้องซื้อตัวนี้ใหม่นะ ถ้าไม่ซื้อใหม่แล้วก็ต้องขัด ขัดไม่ให้มันชนกัน
อืม
ก็น่าจะใช้ได้ ลองดู เราขัดแล้วเราก็เอาเข้าไป เข้าไปออกยากเลยทีนี้อ่ะ ไป อู้ออกง่ายมาก โอ้โห
เปิดไหม
แน่นตึกเลย
เป็นแม่เหล็กเนาะ
เออแม่เหล็กมันดูด